AunPun Vlogs สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หนูจะมาทำการทดสอบสีเดินได้กันค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กับน้องอันปันจะพาเพื่อนๆมาทำการทดลองสีเดินได้กัน เอ๊ะ ก่อนอื่นน้องอันปันจะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนดีไหมคะ มีอะไรบ้างคะ
มีเช็ดชู่มี สี มีแก้ว มีน้ำ
ใช่แล้วค่ะ สำหรับวิธีทำการทดลองน้องอันปันทำยังไงเอ่ย ไหนเริ่มต้นอย่างที่หนึ่งทำอะไรคะ
เทน้ำใส่แก้วค่ะ
เราจะใช้ทั้งหมด 5 แก้วนะคะ
แต่เราจะเทน้ำทั้งหมด3นะคะ3
ใช่แล้ว เดี๋ยวหนูเท3แก้วก่อนค่ะ อันนี้3แก้ว เทเลยลูก เทประมาณไหนดีคะ ประมาณนี้นะคะ
ประมาณนี้เหรอ
โอเคค่ะ เท่านั้นแหละค่ะ โอเค โอ้ย <laughs> โอเคค่ะ อันนี้เยอะ
เท่ากันหมดแล้วเนาะ
อันนี้เยอะไปนิดนึง นี่เรามาเฉลี่ยกัน อ้าว แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่สีค่ะ
ขอเอาสีเหลืองก่อนเลย
สีเหลืองก่อนเลย แค่หยดเดียวน่าจะพอ ไม่มีอะไรคนเลย แล้วก็สีอะไรคะ สีแดงเลยค่ะ
เอาสีฟ้า
สีฟ้าเหรอได้เลย
สีฟ้าจะเปิดยากนิดหนึ่ง
ไม่ว่าสีเหลืองเพิ่มอีกนิด อุ้ย
ผมก็ว่าสีฟ้าเพิ่มอีกหน่อยนึงนะ
สีฟ้า พอแล้วล่ะ สีฟ้าพอแล้วลูก
ฟ้าเพิ่มอีกหน่อยนึง
โอเค พอแล้วลูก เข้มปื๊ดเลย เก่งมาก โอ
ต่อ้ ไปเป็นสีแดง
สีแดง จริงๆแล้วตอนที่เราหยดสีลงมาแล้วสี หยดลงมาแล้วยังไม่ผสมกันก็สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ พอแล้วนะคะ สีแดงก็พอแล้ว ดูอย่าใส่รวมกันนะ รู้ไหม ให้ใส่สี ละ แก้วละสีเลยค่ะมาแม่ขอสีคืนนะคะ ขอบคุณค่ะ หลังจากนั้น เราก็จะเอา แก้วที่ไม่ได้ใส่น้ำ
สองแก้วนี้ มาไว้ด้านข้าง
ทิชชู่ค่ะ เราจะ ทำการ
ทดลอง
ใช่แล้ว
สีเดินได้
ดูนะคะ นี่ค่ะ เราจะพับทิชชู่แบบนี้ แล้วเราก็จะจับหย่อนลงไปแบบนี้ ทีนี้เราจะพับทิชชู่กันก่อนเนาะ น้องมันอย่าเพิ่งหย่อนนะลูก เดี๋ยวเราจะหย่อนพร้อมกัน
หนูขอหย่อนคนแรกได้ไหมอ่ะ
ถ้าหย่อนไม่พร้อมกันสีมันก็จะเดินไม่พร้อมกันสิ
แต่แม่ค่ะหนูขอหย่อนพร้อมกันกับแม่ได้ไหมอ่ะ
ได้เลยค่ะ นี่ แม่จะหย่อนใส่แก้วเปล่าไว้ก่อนแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ
สามเลยเหรอสามสีเลยเหรอ
ใช่แล้ว มันจะต้องแบบนี้ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวน้องอันปันจะต้องจับหย่อนลงไปใน แก้วที่มีสี หนูแม่ให้หนูหย่อนหนึ่งสี หนูอยากหย่อนสีอะไรเอ่ย
แดง
หนูจับหย่อนเลยค่ะ
เรียงกัน
อย่างนั้นลงไปแบบนี้ อย่างนั้นเลยค่ะลูก อันนี้ด้วย สีแดงนี้ด้วยลูก โอ้ จะได้ไหมนะ ตื่นเต้นจังเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นเราก็รอ อุ้ยน้องอันปันดูสิ สีมันค่อยๆที่จะเดินไปแล้ว นี่ สีมันเดินมาแล้วค่ะทุกคน
อือฮึ
นี่มันค่อย
หนูว่าใส่น้ำเพิ่มอีกไหมอ่ะ
ๆ น้ำพอแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มันจะขึ้นมาได้สักแค่ไหนเนาะ สีเหลืองไม่ค่อยเห็นเลย แต่ว่าไม่เป็นไร รอดูไปก่อนเนาะ
One eternity later.
ผ่านไป หลายเดือนแล้ว ก็เดินขึ้นมาถึงเดือนแล้ว เราจะมาไปช่วยออกกันค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรานั่งรอสีเดินมาจนตอนนี้สีทั้งหมดนะคะ เดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ แก้วที่ไม่มีน้ำ ตอนนี้มีน้ำสีแล้ว เดี๋ยวเราลองมาเอาทิชชู่ออกกันเนาะ หนู โอ้โอ
เราขอเอาใส่เองได้ไหมอ่ะแค่ชั่ว
นี่นะคะ เวลาหยิบออกหนูออกใส่แก้วแม่เลยนะ อย่าให้มันไปผสมกันนะลูกนะ โอ้โห
อือหือ
แป๊บนึงนะคะ อย่าเพิ่งเทลูก ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวแม่สรุปผลการทดลองให้หนูก่อนนะคะ ตกใจหมดเลย เกือบไม่ทันเนี่ย นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ อย่าเพิ่งเทนะคะ ฟังแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่สรุปให้ดูก่อน ตอนนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าน้ำสีนะคะ จากแก้วที่ไม่มีน้ำเลย
หนูแค่จะหยิบดูเฉยๆก็
ใช่ ตอนนี้ วางไว้แป๊บ
มีน้ำแล้วค่ะ
โอเค ค่ะ จากที่ไม่มีน้ำเลย มีน้ำแล้ว เพราะว่าสีมันเดินทางมา จากแก้วที่1ไปยังแก้วที่2ผ่านกระดาษทิชชู่ และหนูสังเกตไหมคะ ว่านี่ อันนี้สีมันจะมีความ
ดำ
คล้ายสีน้ำเงินกับสีแดงผสมกัน ซึ่งก็คือสีม่วง แต่ว่าในรูปนี้มันมองไม่ค่อยชัด จริงๆแล้วมันจะเป็นสี
มันเป็นสีดำ
มันเป็นสีม่วงๆค่ะ มันออกเป็นสีม่วงๆ
แต่ข้างบนมันเป็นสีดำใช่ไหมคะ
มันก็ออกครึ้มๆอะเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าสีเราอาจจะเข้มไม่เท่ากันเนาะ ถ้าดูอันนี้จะง่ายกว่า ถ้าเป็นอันนี้นะคะ จะเป็นส่วนผสมระหว่างสีเหลืองกับสีแดง เราก็จะได้สีออกส้มๆ ดูนะคะ มันจะไม่แดงเท่าสีอันนี้เนาะ มันจะออกส้มๆนิดนึง เพราะว่ามันผสมน้ำสีเหลืองลงไป โอเคค่ะ
สำหรับคลิปนี้น้องอันปัณก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องน้องอัณปัน Vlog ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เพื่อนๆอย่าลืมเอาไปลองทำกันเองดูที่บ้านได้นะคะ
มันไม่ ทำยากเลยครั้งนี้